สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นตัว PPV นะครับผม คันนี้จะเป็นเจ้าตัว Mitsubishi นะครับผม New Pajero Sport 2.4 GT นะครับผมแล้วก็เป็นตัว Elite Edition นะฮะชุดตกแต่งพิเศษออกจากทางโรงงานนะฮะเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียงหลักหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวรถปี 2020 นะครับคันนี้จะมาพร้อมกับเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเครื่องยนต์นะครับฟิตๆแน่นๆแบบนี้นะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวฝากระโปรงหน้านะฮะเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวไฟหน้าเขานะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวไฟหน้าโคมโปรเจคเตอร์แบบนี้นะฮะแล้วก็ตัดมาพร้อมกับเป็นตัวไฟ LED Daytime Running Light นะฮะ คาดเป็นตัวคิ้วกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะฮะแล้วก็ที่ฉีดน้ำฝนไฟหน้านะครับผมคันนี้เขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะเขามีมาให้ถึง 4 จุดด้วยกันนะครับผมด้านล่างเป็นตัวไฟตัดหมอกนะฮะคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะสำหรับคันนี้ตัวรถสีขาวมุกนะครับแล้วก็ตกแต่งพิเศษออกจากทางโรงงานเลยเป็นตัวหลังคาสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับเป็นลายพิเศษของตัว Elite Edition นะครับสีล้อรมดำแบบนี้เลยนะฮะดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานนะครับผมแบบนี้เลยเป็นตัวยาง Bridgestone นะฮะออกมาพร้อมกันเป็นตัวรถเลยนะครับแล้วก็ตัดด้วยตัวคิ้วนะครับผมคิ้วซุ้มล้อจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะฮะ ตัวกระจกข้างนะครับเป็นกระจกข้างด้านบนโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะครับผมแล้วก็ตัว กล้องมอง 360 องศานะครับผมมีมาให้เรียบร้อยแล้วกันศาสตร์ติดออกศูนย์ออกโรงงาน 4 บานครับแล้วก็ ตัวที่จับประตูมือจับปิดเปิดแบบโครเมียมนั่นเองนะฮะแล้วก็ที่กันรอยนะครับเจ้าของเก่าใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะภายในนะครับผมก็จะมาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับแล้วก็เดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีขาวแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเบาะฝั่งคนขับนะครับผมปรับได้ถึง 6 ทิศทาง 6 ระดับกันเลยเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้านั่นเองนะฮะกระจกออโต้ทั้งหมด 4 บานนะครับแล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้านะครับตรงแผงประตูนะครับบุนุ่มนะครับผมมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นตัวหนังสีน้ำตาลเข้มนั่นเองแล้วก็เดินด้ายสีขาวนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์นะครับเขามีมาให้มากมายเลยนะครับเป็นตัวเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับผม Parking Sensor Mode แล้วก็การลื่นไถลตัวปุ่ม Push Start ตัวนี้แล้วก็ปรับกระจกข้างนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็ ตัวระบบ Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นตัว Adaptive เลยนะฮะ จับขณะรถหยุดนิ่งได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ตัว Paddle Shift นะครับสามารถสับขึ้นเกียร์เล่นเกียร์ได้เลยนะครับผมตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับผมในตัวพวงมาลัยนะแล้วก็เลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไป 88,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะย้ำว่า 88,000 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นตัวรถปี 2020 นะฮะราคาโดนใจเร้าใจนะครับคันนี้นะครับราคาเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะฮะราคาพิเศษโปรโมชั่นเลยนะฮะย้ำว่า Pajero นะครับ Mitsubishi New Pajero Sport นะครับตัว GT 2.4 2WD นะฮะตัว Elite Edition นะปี 2020 ราคาเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะฮะมารับชมกันต่อนะครับผม ตัวจอนะ touch screen นะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัวระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับผมแยกอิสระซ้ายขวานะครับแล้วก็มีเป็นตัวที่กรองแอร์ nanoe ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ด้านล่างเป็นตัวพวก รูไท รูหัวชาร์จ Type A นะครับผมแปลงมาเป็นตัวหัวชาร์จ Type A ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ระบบเกียร์ออโต้ครับแล้วก็จะเป็นตัวออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้นะครับจุดวางแก้วน้ำตรงกลาง 2 จุดนะ2ฝั่งนะฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนั่นเองกุญแจนะครับ2ดอกนะครับมีสำรองให้เรียบร้อยกุญแจครบนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเป็นตัวเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ห้องโดยสารกว้างขวาง PPV 7 ที่นั่งนะครับอีก 1 แบรนด์นะครับที่ราคาเร้าใจแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันแน่นๆ ครบๆแบบนี้เลยนะจอกลางนะครับออกศูนย์ออกโรงงานครับมีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านล่างตัวพวกหัวชาร์จไฟนะครับเขาก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ จะประมาณนี้เลยดิสเบรกได้ 4 ล้อนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กลายหล่อๆแบบนี้นะฮะไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Full LED แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ ตัว ฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่มดได้บอกไปที่แรกนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมท่านใดสนใจหรือมองหาอยู่นะครับผมนัดวันมาดูนัดวันมาชมรถกับ Most Best Car โดยตรงกันมาก่อนได้เลยนะครับผม จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมลองทักมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผมเนี่ยฮะสภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวพลาสติกตัวนี้นะฮะตรงกลับบันไดเจ้าของเก่ายังไม่ได้แกะออกเลยนะครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมเป็นสภาพเดิมๆรับมาจากมือเจ้าของนะครับผมเดี๋ยวจะจัดการปรับสภาพให้อีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนส่งมอบนะครับผมยังไงถ้าท่านใดสนใจหรือมองหาอยู่นะครับเป็นคันนี้เลยนะครับตัว New Pajero Sport ตัว Elite นะตกแต่งพิเศษออกโรงงานนะปี 2020 ราคาเร้าใจโดนใจเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะฮะติดต่อสอบถามโทรเบอร์โดยตรงมาหากับมดก่อนได้เลยครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 นะฮะ 2739 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ 098 ครับ 490 นะครับ 739 นะครับผมช่องทางติดต่ออื่นเพิ่มเติมหรือว่าช่องทางการติดตามนะครับ เดี๋ยวมดจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ทั้งหมดใต้ล่างนี้เลยนะครับ กดคลิกมานะครับผมเป็นตัวไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมดจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ